Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับขิง ไอ ดี Star Rail ตอนที่ เจ็ด ซึ่ง ไอ ดี นี้น่าสนใจมากๆนะ เป็น ไอ ดี ที่เปิดตัวเยอะจะจัดแต่ว่าเป็นตัวเก่านะ ตัวใหม่แทบไม่มีเลยนะ คอนเทนต์วันนี้คือตัวเก่าไอเดรอน อี หก หลายๆตัวนะ บางตัวนะ จะผ่านคอนเทนต์ปัจจุบันได้หรือไม่นะ ก็มาดูกันนะ นี่เลยนะ spoil ก่อนดีกว่านะ เพื่อเป็นความเมามันนะ อาคารอน ไอ ดี นี้นะ อี สอง นะ Sparkle อี หก Silverwolf อี หก และผู้ชวน อี หก เป็นต้นนะ คือ อี หก ที่ ไอ ดี นี้เขามีเนี่ย จะเป็น gen เก่าๆหมดเลยนะ ไม่มี gen ใหม่ๆเลย ก็เดี๋ยวมาดูว่า อี หก แต่ละตัวนั้นน่ะ จะช่วยทำให้ ไอ ดี นี้อยู่ยงใน patch ปัจจุบันหรือไม่นะ เป็น ไอ ดี ของคุณอินดาดานั่นเองนะ free to play อันนี้ขออนุญาตไม่เชื่อนะ อี หก ขนาดนั้น ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ช่วงนี้เนี่ยมีคนส่งรีวิว ไอ ดี ของ Star Rail มาเยอะขึ้นนะ มาเยอะ Genshin ก็น่าสนใจมากนะ ก็ถ้าใครอยากได้รีวิวดีแบบนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกม Star Rail หรือ Genshin ช่วงนี้เนี่ยคิวไม่มากนะ เพราะฉะนั้นได้กับทุกคนเลยนะ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Genshin patch ใหม่หรือ Star Rail patch ใหม่ได้หมดเลยนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวไปดู ไอ ดี นี้กันต่อว่ามีอะไรอีกบ้างนอกจากล็อตนี้นะ แล้วปาร์ตี้นี้เนี่ยดูจะโหดใช้ได้นะ มี Sparkle Silverwolf ฟู่ฉวนเนี่ย อี หก หมดเลยนั่นเองนะอ่าก็ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่องและกดเพลงเอาไว้ และฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact Honkai Star Rail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม ไลน์ at Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No one เรื่องเติมเกม โอเค มากลับมาลุยกัน ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นตัวล็อตเก่าแบบเนี้ยมานานมากแล้วนะอาคารอน ไอ ดี เราอ่ะ ไอ ดี ผมอ่ะเป็น อี ศูนย์ ไง เล่นไม่ได้นะ แต่ว่าอาคารอน ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น อี สอง ซึ่งโอเคมากเลยนะ แล้วเล่นกับซิลวูฟที่เป็นตัวลบล้างเหมือนกันก็ก็คือได้แล้วนะ แล้วไหนดู stat ซิทุกอย่างเต็มหมดแล้วนะ stat ประจำตัว crit rate แปดสิบห้าโอ้โห เดี๋ยวนั้นมันเยอะไปหรือเปล่าอาคารอนไอ้นี่มันบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วฟู่ฉวนบวกอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอันนี้ crit rate ล้นนะแปลว่าแปลว่าถ้าเล่นกับฟู่ฉวนน่ะอันนี้ crit rate ล้นนะ ลดได้นะแปลว่า crit rate แค่เจ็ดสิบพอแล้วเพราะมันบวกอีก สิบแปด สิบสอง ก็คือร้อยแล้วอะงั้นเดี๋ยวเรามาลด crit rate เขากัน เรามีเสื้อ crit damage ไหมดูดิอ๋ออันนี้นะมีเสื้อ crit damage นี้นะเออลองถ้าใส่อันนี้ crit rate เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกอีกสิบแปดเป็นเจ็ดสิบกว่าเป็นแปดสิบ สองร้อยน่าจะได้นะ ไม่แน่ใจแต่ผมขอใส่อันนี้แล้วกันเนาะผมรู้สึกผมชอบเสื้อ crit damage มากกว่าเพราะเมื่อกี้ crit rate มันล้นเยอะเยอะไปหน่อยอะเนาะเอ๊ะหรือว่าเราเปลี่ยนอันนี้ก็ได้นี่หว่าอ่าเรามีแหวน crit damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่อันนี้เลยแล้วเราก็ไปใส่เสื้ออันเดิมอ่าเราขอเปลี่ยนหน่อยเหลือเจ็ดสิบพอดีเออโอเค ประมาณนี้ดีกว่าชอบแบบนี้นะชอบร้อยพอดีนะแล้วก็ Sparkle นะ Sparkle อาวุธขัดห้าบ้าหรือเปล่าอาคารอนอาวุธขัดหนึ่งเองนี่ไม่ใช่ อี หก ธรรมดานะนี่ อี หก เอส ห้า นะครับผม อุ้ยมันเถื่อนมากเลยอ่ะโอ้โห เป็นเซตอะไรเนี่ย เซต speed กับเซตเซตควอนตัมเนะ Sparkle อี หก ทำอะไรได้วะ เดี๋ยวนะ crit damage boost effect จาก skill จะเพิ่มเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ crit damage Sparkle ถ้าเกิด Sparkle ใช้ skill จะ apply กับ teammate ทุกคน โอ้โห คือมัน buff แบบ buff ทั้งทีมแบบบ้าบอคอแตกมากเลยนะเนี่ย เถื่อนมากของจริง speed ร้อยหกสิบ ด้วย นี่ขนาดเล่นมานานแล้วยังปั้นได้ห่วงขนาดนี้ซิลวูฟขัด ห้า เช่นกันนะอาวุธนะโอ้โหนี่แปลว่านี่ crit rate ห้าสิบห้า crit damage ร้อยหนึ่ง relic เป็นสี่ควอนตัมนะนี่ damage ส่วนตัวนี่คือแรงแน่ๆนะเนี่ยบวกทุกอย่างเลยเดี๋ยวนะดูดิบวก crit rate ยี่สิบ บวก effect hit rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ effect hit rate นี่ไม่รู้มีประโยชน์ขนาดไหนนะใน patch ปัจจุบันนะ นี่ไงซิลวูฟ อี หก debuff ที่ศัตรูมีกี่อันจะเพิ่ม damage ซิลวูฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจว่าจะแรงขนาดไหนนะเป็น อี หก ที่ดูดูด้อยๆหน่อยแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงขนาดไหนนะได้เล่นแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ แล้วก็ฟู่ฉวนนะ เอส ห้า อี หก เช่นกันนะถึงแม้จะฟู่ฉวนมันจะเข้าไปอยู่ในล็อตของตัวที่เป็นไม่ limited แล้วก็ตามนะแต่ว่า ไอ ดี นี้ก็จะเถื่อนมากเพราะว่าฟื้นเลือดทุก wave ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเลือดที่เสียไปคืออะไรเนี่ยนี่ก็คือทีมไม่มีวันตายแล้วปะวะมันก็ฟื้นเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เสียไปมันก็คือฟื้นครบปะวะยกเว้นโดนมอนอัดตายใน turn เดียวซึ่ง <laughs> ก็มีฟู่ฉวนอยู่ด้วยก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไหมโอเค speed ร้อยสามสิบห้าแล้วก็ก็เขาเรียกอะไรผ่านมาตรฐานพอดีเลือด เก้าพัน อี หก นะ E อื่นทำอะไรได้ไหมเนี่ยอันนี้ generate พลังงานเวลาเพื่อนโดนโจมตีแล้วก็อันนี้ชุบชีวิตเพื่อนอันนี้บวก crit damage โอ้โหแล้วเนี่ยนี่ crit damage น่าจะน่าจะทะลุไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยอะแล้วก็มีหลิงชาด้วยนะอันนี้เล่นกับตี้ไหนวะหลิงชาเนี่ยหลิงชาดูเผินๆยังไม่แน่ใจว่าเล่นกับทีมไหนนะโอ้หลิงชามีประจำตัวด้วย break effect นะขัดหนึ่งนะโอ้หลิงชานี่อารมณ์เหมือนปั้นเป็นตัว damage ได้เลยเนี่ยเป็นโอ้นึกว่าหลิงชาจะ อี หก แล้วหลิงชาเป็น อี ศูนย์นะแต่ดูจากการปั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวแบบตัวตัว ดี พี เอส ได้เลยอ่ะเพราะว่ามีประจำตัวด้วยแล้วก็เป็นเป็นใส่ artifact ไอ relic เซตนั้นอะเซตสี่ไฟอะสี่อันเนี้ยทำ super break ได้เลยนะเออแล้วก็มี Remembrance นะฮะเป็นผู้บุกเบิกแต่ว่าไม่มี relic นะฮะ <laughs> น่าจะยังฟาร์มไม่ทันนะใช่ไหม ยังไม่มี relic ใส่เลยนะทีนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นสายประสานล่ะ น่าจะเต็มไหม สายประสานเกือบเต็มไม่มีตรงกลางเหรอทำไมผมถึงเปลี่ยนเป็นสายประสานเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าอาจจะได้เล่นตี้ตี้เนี่ยหลิงชาผู้บุกเบิกประสานแล้วก็หลวนเหมยน่าเล่นอยู่นะเนี่ยหลวนเหมยเขาฟูมากเลยอุ้ยหลวนเหมย อี หกโห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแต่ผมอยากให้นักเดินทางเราเต็มด้วยเดี๋ยวนี้มันเวลห้าสิบเองอะแต่อันนี้ดีสุดแล้วอะขออนุญาตปั้นอันนี้เพิ่มได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวของเยอะจัดโอ้โหขออนุญาตเลยแล้วกันนะขออนุญาตผมขออนุญาตนะนี่นะหลายหลายคนอันนี้ดีครับไม่ไม่เสียหายแน่นอนอันเนี้ยหลายคนอันนี้คุ้มแล้วมีมีแร่อาวุธเป็น สามพัน อันอย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วยใช้ <laughs> หลายคนอันนี้อัพมายังไงก็ได้ใช้แน่นอนผมขออนุญาตอัพแปดสิบเลยกัน <laughs> เออโอเค จะได้ฟูฟูหน่อยเมื่อกี้มันห้าสิบเองโอเคเนี่ยฟูแล้วแล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางเอาเป็นอะไรดีวะเอาเป็นทาเลียไหมมีทาเลียไหม เฮ้ยไม่มีทาเลียเลยสักอันเดียวเนี่ยนะ โอเคโอเคเอาตรงกลางมีอะไรอีกอะ อันนี้เหรออันนี้ใช้ดีเหรอวะอ๋อก็ได้นะมันเล่นกับตี้หลิงชายอยู่แล้วอะอ๋อแต่ว่าไม่มีของใส่เฮ้ยไม่มีของใส่วะ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะเอาออฟลงก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเราเราขอเชือกเชือกรีพลังงานขอเชือกรีพลังงานเซตไหนก็ได้เอามาใส่ก่อนเอาเอาเซตนี้ก็ได้มั้งเนี่ยเพิ่ม regen rate ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาเซตนี้ไปก่อนแล้วกันถึงแม้จะใช้ buff ไม่คุ้มก็ใช้ใช้ไปก่อนโอเค <laughs> เอาแบบนี้ไปก่อน speed ร้อยห้าสิบเอ็ด break effect ร้อยห้าสิบสามจริงถ้าลูกแก้วเนี่ยบวก break effect ได้จะยอดเยี่ยมเลยนะเนาะทุกคนเนาะถ้าลูกแก้วบวก break effect ได้เนี่ยโอ้มันมีอยู่กับคนอื่นมีอยู่กับคนอื่นแต่ว่าคนอื่นนี่เป็นตัวตัวที่เราใช้หมดเลยอ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะโอเคแล้วอย่างน้อยเอามา buff ให้ให้หลวนเหมยหลวนเหมย อี หก นี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหทำอะไรได้วะหลวนเหมย อี หก เนี่ย break effect ร้อยเก้าสิบนะฮะมาดูอันนี้หน่อยเพิ่ม ultimate zone หนึ่ง turn แล้วก็ตัว break damage multiplier เพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ break effect โอ้โหตีนี้ break effect ยับยับเลยว่ะทุกคน เพิ่ม attack เวลาทำ damage ใส่ศัตรูที่ที่ตัวแตกอยู่ด้วย ผมได้สามตัวแล้วแล้วก็มีกราฟก้านะกราฟก้าประจำตัวขัดหนึ่ง ใส่เซต dot โอเคกราฟก้า อี สี่ ก็ทำไมไม่หกวะเนี่ย อี สี่ แล้วก็มี Black Swan Black Swan ประจำตัวว่ะไม่เคยเห็นใครเปิด Black Swan ประจำตัวเท่าไหร่เลยนะจริงแทบไม่เคยเห็นเลยนะอย่าบอกนะว่า Black Swan อี หก What เฮ้ยไม่เคยเห็น Black Swan อี หก เลยเฮ้ยต้องเล่นแล้วเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะหรือว่าเราเอาตี้ถ้างั้นไม่ต้องเล่นนั้นทางก็ได้ถ้างั้นเล่น Black Swan กราฟก้าลวนเหมือแล้วก็หลิงชาน่าจะได้นะกึ่งกึ่งเบรกกึ่งกึ่ง dot ไปเพราะหลิงชาก็เป็นตัว heal ด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มีโบรเนียโบรเนียก็ อี หก แล้วก็เข้าใจได้นะครับ มีคาสไรส์ที่ใช้ light cone แปลกๆอยู่นะฮะ แล้วก็ลิลิกยังไม่ได้ปั้นนะ อี ศูนย์ อยู่เลยนะ แคสไลท์ไอดีนี้ยังไม่ได้ปั้นเหมือนทุกคนเขาน่าจะพี่เขาเพิ่งกลับมาเล่นมั้งเนี่ยยังไม่ได้ปั้นใดๆเลยนะจริงถ้าเปิดประจำตัวได้นี่เยี่ยมเลยเซเล่นะเซเล่ เอส ห้า โอ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะเซเล่ก็โอ้โหเซเล่ อี หก เอส ห้า เล่นไม่หมดแล้วเนี่ยเล่นยังไงให้หมดวะเนี่ยโอ้โหเซเล่ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็มีกาเลเกอร์ โอเคกาเลเกอร์ธรรมดานะ โอเคครบแล้วไหม ไอพวกตัวหลุดเหรียญนี่ E เท่าไหร่กันบ้างเนี่ยคาร่า อี ห้า ฮิเมโกะก็ อี หก นะฮะเหยียนชิง อี สี่ เจพาด อี สี่ ไปหลู อี สอง เลโช หลัวชาเวลโอเคครบแล้วเฮ้ยสุดยอดไอดีเนี้ยน่าสนุกมากเลยอ่ะคือมันเป็นตัวที่ปกติเราไม่ได้เล่นไงเรามาเล่นคอนเทนต์ให้เขาซะหน่อย ขอลอง Forgotten Hall ก่อนว่าเอาตี้แบบนี้เข้าไปเล่นมันจะรอดไหมเพราะว่าบอสนี่มันก็คืออะไรเขาเรียกอะไรอะไอตัว buff ด่านอะไม่อวยเลยนะ buff ด่านไม่ช่วยอะไรเลยนะ buff ด่านมันช่วยแต่แบบไอเนี้ยอะไรอะสายความทรงจำนะแต่ไม่เป็นไรเราจะเอาตี้อาคาดอนเข้าไปลุยข้างบนดู ไอตี้ อี หก หมดของเขาอะคารอนสปาร์เกิลซิลวูฟฟูฉวนแล้วด้านล่างเนี่ยผมขอเป็นตี้ตี้กึ่ง DoT ที่เราทำกันเมื่อกี้ได้ไหมแต่ไอบอสตัวนี้มันใช้ตี้ DoT สู้ได้ป่าวะไม่แน่ใจเล่นหมดแล้วกันคือคือเรามี Black Swan อี หก อะเราก็ต้องเล่นป่าวะหรือหรือว่าตัวสุดท้ายเปลี่ยนกราฟก้าเป็นตัวอื่นดีเออเฮ้ยแต่บอสแพ้ไฟฟ้าด้วยนะเอาไปเถอะอะไม่น่าจะแย่มากอ่ามาทุกคนมันแน่นอน
紳士継承へ。
ป๊าบป๊าบเดี๋ยวนะตัวไหนฟันดีตัวนี้ฟันเอ้ย
ほとぼし過去の伝線。
มาดูกันว่าอาคารอนจะแรงขนาดไหนนะปึ๊บขอเบาๆหน่อยนะเพื่อนอย่าตีเราแรงเกินโอ้โหมันดูดเลือดไปเยอะมาก แค่ turn แรกก็จะตายแล้วเออเดี๋ยวนะเราต้องเล่นยังไงเราต้อง buff อาคารอน
動じないで。
ปึ๊บไหนดูใน crit rate เท่าไหร่นี่ไง crit rate มันทะลุเป็นเป็นร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะจริงๆแล้ว crit crit rate เราก็เยอะไปอยู่ดีนะเนี่ยอันนี้บวก crit rate สิบห้าอันนี้ crit rate สิบสี่เนี่ยทุกคน crit rate มันก็ล้นอยู่ดีนะเนี่ยจริงๆ crit rate ทำน้อยกว่านี้ได้อีกอะล้นอยู่ดีนี่ขนาดปรับแล้วนะ
引導を渡す。
โอเค
ガツンとくるやつか。
ซิลเวอร์วูฟ อ่ะฟันเลยแล้วกัน
涙雨。
ฟันเลยแล้วกันมาป๊าบป๊าบ
来るてあ
ป๊าแปดหมื่นเจ็ดไม่ลดเลยนะ สงสัยยังไม่เข้าเขาเรียกอะไรยังไม่เข้าเงื่อนไขกูต้องเบรกก่อนกูต้องทำอะไรก่อนเนี่ยบอสตัวนี้บอสตัวนี้ไม่แน่ใจต้องทำต้องทำอะไรก่อนด้วย
世の万物人事な
ไม่เป็นไรผู้ชวนฮิวเลือดเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนตายฮิวขึ้นมาได้นิดเดียวอุ้ยเกือบตาย
陰陽転換。
ทำไมมันแรงจังวะเนี่ยฮะ
かくれんぼし答え
ใส่ต้องรีบเบรกมันก่อนเนาะ
見つけてごらん。
ต้องเบรกมันก่อนแหละมีสปาร์เกอร์ปั๊มแต้ม skill โอ้โหแปดแต้มโอ้โหเหลือหนึ่งหมด
陰陽転換。
เหลือหนึ่งหมดต้องฟื้นเลือดนี่หว่าเฮ้ยบอสตัวนี้มันต้องเอาตัวฮิวมาปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราแพ้เพราะเราโดนบังคับตัวฮิวเนี่ย
すべて
ใช่ไหม
バトル体験を改善し、
ใช่ไหมเราแพ้เพราะเราโดนบังคับตัวฮิวใช่ไหม
に倍速ってこんなもん
ผู้ชวนมันก็ไม่ได้ฮิวด้วยแต่ว่าไลท์คนผู้ชวนมันต้องเพิ่มเลือดให้เราเปล่าวะทำไมมันไม่เพิ่มเลือดให้เราวะ
ガツンとくるやつか。占いましょう。そうよ一体。
ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเฮ้ยได้ฮิวแล้ว
世の万物人事
ได้ฮิวแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นฮิวนิดนึงฮิวนิดนึงเออเลือดเด้งมาพอสมควรโอเคใช้ได้ใช้ได้สปาร์เกิล
な。
buff ไป buff มาเก้าแล้ว
あなた、それとも
อาคารอนถึงเวลาแล้วครับ
涙雨。
มาดูกันไปยังอุ้ยเริ่มแรงเริ่มแรงเจ็ดแสนป้าบล้านสี่ใช้ได้ระเบิดตายไปเลยโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
来るて引導を渡す。
แค่ต้องเบรกมันก่อนชิวๆมันจะมันจะทำอะไรก็ทำเราไม่ตายก็พอ
湘南に過ぎない。
ให้มันดูดเลือดไปเราไม่ตายก็พอ
ガツンとくるやつか。
方眼を持ってみ。
โอเค มาทำอะไรทำมาทำอะไรทำมานี่
陰陽転換。バトル体験を
ขออัด ulti หน่อย
にばい速
ซิลวูฟ อี หกจัดไปดู
この
damage ซะก่อนเปี้ยง สี่หมื่นหกพัน <laughs> แรงสุดๆ ประชด มา
かくれんぼしよっか。
ปาเกิล ulti buff ก่อน
答え見つけてごらん。
ปั๊บเปิดหน้ากาก นี่ แล้วก็ดึง turn อาคารอนขึ้นมา ดึง turn crit damage boost อีก
出発の
โอ้โห ดูเด็ก crit damage สี่ร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บ้าหรือเปล่า
すべて
เถื่อนมาก แต่ว่าบอส เวลาบอสมันใส่เกราะมันดูอึดๆแปลกๆนะ
私を楽しませてくれ。ガツンとくるやつか。
มันดูอึดไปหน่อยนะ
消化勝利。
เดี๋ยวมันจะลดเลือดเราอีกป่ะเนี่ย โอ้โหจะตายแล้วช่วยด้วย
世の万物人事な。
ไออาคารอนกับซิลไอสปาร์เกิลจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะแต่เรามีเขตผู้ชนอยู่ไม่ใช่เหรอเฮ้ย ต้องปาดเท่าหน่อย
涙
มันจะเข้าไหม ไม่เข้าเว้ย แต่ต้องเบรกมันก่อนให้ได้เลย อ๋อ มันใช้ท่านี้แล้ว มันใช้ท่านี้แล้ว เดี๋ยวนะเราดึง turn อาคารอนใหม่ก่อน
動じないで。
เว้ยแต่หลอดเบรกมันปิดอยู่นะเนี่ย
引導を渡そう。
へえ、リポッポして。
ต้องฮิวให้ได้ปะ
いや。
เดี๋ยวนะเว้ยเริ่มเรียกวันนี้เอง
占いましょう。
ผู้ชวนต้องต้องเก็บทำให้ตายให้ได้อะ
そうよ、一体。
แย่แล้ว
かくれんぼし、答え
แย่แล้วทำให้ตายผู้ชวน
見つけてごらん。
ไม่มา แพ้ปะเนี่ย
あなた、
バトル体験を
เฮ้ย
それとも運命。
にばい速
เฮ้ยทำไมตายผู้ชวนไม่มา
かな。
เฮ้ย เฮ้ย ขอฮิวหน่อยวิเลือดเด้งมากระตึงหนึ่งเมื่อกี้
すべてが消える。
私を楽しませてくれ。
อย่านะ อย่าบอกว่าเราจะตายหมดหรือเปล่าท่านี้
一葉来ね。
もう少し一緒にいて。
เอาตายหมดเอา
ちょっと寝かせ。
よし、ゲーム。
เฮ้ย
涙。
อะไรคือตายหมดแต่ฟื้นหมดอะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นอะไอไอ talent เหรอ talent ผู้ชวนเหรอ เอ้า มันโดนกูสวนเลย
湘南に過ぎないわ。
อะไรคือตายหมดแต่ฟื้นหมดวะเมื่อกี้
世の万物人事な。
เฮ้ย แต่มีน้องข้าวด้วยนะเมื่อกี้จริงๆมันต้องมีเอฟเฟกต์ของน้องข้าวด้วยป่ะที่มันทำให้เพื่อนฟื้นได้อะ เฮ้ยเมื่อกี้แปลกมากเลยเมื่อกี้เป็นภาพที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในการเล่น Star Rail เอาชนะแล้ว ชนะแล้ว โอ้สุดยอดมันเลยสาม cycle เองเดี๋ยวมาลองทีมนี้ดิทีมนี้กูรู้กันทีเมื่อกี้
鼻をつ明らかに悪意があり響け。
เออ ทีมนี้กูมีอะไรอ่ะหล่นเหมยอีหก
いた
กับ Black Swan อี หก มีเจคาฟก้า อี สี่ ด้วย โอ้โห เป็นไง
本質は同じ。
คนโหดทั้งนั้นน่ะบอกเลย
いいところに来たわね。
เดี๋ยวนะแล้วเราจะเบรกมันยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะแล้วเรามีตัวแปะจุดอ่อนป่ะเนี่ย เฮ้ย
運命は選
อะไรเนี่ย ไม่ได้เอาตัวแปะจุดอ่อนมาแล้วเราจะหลิงชาจะทำ
最悪の力。
super break ยังไงอะครับเนี่ย หลิงชา หลิงชาลืมคิดป่ะครับเนี่ย หลิงชาต้องแปะจุดอ่อนนะครับ อ้าวแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วหลิงชาก็จะฮิวทันหรือเปล่าก่อน
素晴らしいと。さようなら。
ไม่เป็นไรเรามี Black Swan E หก นี่ดึงดอนขอดึงดอนหน่อย ตีดอทไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วเนี่ยสุดยอดเลยว่ะ
近隣年祭万象。
อ่าขอดูเบิร์ดหลิงชาหน่อย
いずれ
เปี้ยงนี่เอ้ยเอ้ยมันมันมีเบรกอยู่ว่ะมันมีมันมีจุดอ่อนไฟโผล่มาอยู่ว่ะ
落ち着いて。命
มา
のいずれ
หลวนเหมยเปิดฟิลหน่อยฟิลสุดเทพเพราะอี
風に吹き落とされる。
หก นี่ฟิลสุดเทพมาแล้ว
呼吸するその感覚覚えてね。
กาฟก้าดึง turn ดึงดอทอุ้ยใช้ได้แรงอยู่
協調よ。
นี่แบ็กสวอน
記憶は皆そこで深淵を迎えよ。
แบ็กสวอน ulti มา ปั๊บขอดูพลังแห่ง อี หก ไม่ได้เล่นตัวนี้นานมาก ตั้งเจ็ดหมื่นเนี่ย ประชด โอเคหลิงชา ตีธรรมดาไปก่อน
立ちなさい。
อ่า เฮ้ยแต่จุดอ่อนมันก็ขยับอยู่นะจุดอ่อนมันมีแบบแปะจุดอ่อนไฟเพิ่มอยู่นะคือเราจำไม่ได้แล้วว่าหลิงชามันทำอะไรได้บ้างเพราะเราไม่มีไง
痛くない。
อุ้ยเกือบตายเกือบตาย อุ้ยเอ้ยมีกระต่าย
素晴らしいと。さようなら。
แน่ดีมากมีกระต่ายฮิว
あ
รีบดึงดอดลั่นไปก่อนเออเอ้ยเรียบร้อยระเบิดตัวระเบิด
生命は呼吸するだけ。全員。
มาดึงไปป๊าบกระต่ายกระโดดนี่เบรกไปเจ็ดหมื่นเนี่ย มามาเจอบอสตัวนี้ โอ้โหมาถึงพ่นไฟอย่างเจ็บโอ้โหจะตายให้ได้ โอ้โหเอานั่นไงเมื่อกี้รออยู่พลังงานหายกดไม่ได้เลย
呼吸するその感覚。素晴らしいと。
ไม่เป็นไรมาใหม่แล้วนี่
さようなら。
นี่ หลิงชาขอกด skill หน่อย นี่เพราะเสียวเสียวตาย
何が知りたいの？近隣年祭万象。
หลิงชา burst หน่อยนี้ป๊าบ
いずれ過ぎる。
นี่กระต่ายมา แม็กซ์วอน แม็กซ์วอนกดตีธรรมดาแล้วกัน
落ち着いて。
อ่าปึ๊บเขาให้ เราเหมยต้องเพิ่มอันนี้ก่อนอ่า
根は戻る。
เฮ้ยมัน buff ให้เราว่ะขอบคุณ มัน buff ให้เรา โอ้ยตัวนี้มันตีเรา เออเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าบริหารแต้ม skill นี้ทำไมทีมนี้มันดูขาดแคลนแต้ม skill เหมือนกันเนาะ <laughs> แบบก็ต้องเอาคาฟก้าตีธรรมดานี่เศร้าอยู่นะ
匂いよ。立ちなさい。
เฮ้ย thank you กดเลย
素晴らしい時はさようなら。
burst เลย ปั๊บเปี้ยงอุ้ยแรงอุ้ยทำไมรอบนี้แรงอะ เอาว่าได้เพิ่ม skill point
最悪の力。
นี่ โอ้โหเจ็บจัด
記憶は皆そこで深淵を迎えよ。
มา burst ไป ปั๊บ
離れなさい。命の葉いずれ風に吹き落とされる。
เด้งดิ้งติง นี่โอ้ยได้แล้วได้หนึ่ง wave เฮ้ยหลิงชามันฮิวใช้ได้เนี่ย โห action advance รัวๆโอ้ยเจ็บ ไม่มีตัวไหนยิ้มให้เราเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหกระต่ายมาด้วยกระต่ายกระต่ายกระต่ายมาได้แล้วกระต่าย กระต่ายมาแล้วจะตายแล้วกระต่ายโอ้โหกระต่ายมาหน่อยกระต่ายกำลังมาแล้วรอกระต่ายแป๊บโอ้
はっ。
โหเฮ้ย เอ้า
まだ生きてるの？
อ๋อมันโดนเผาตายแต่มันมีน้องข้าว น้องแค่ตะไลที่เปิดมาไม่มีของ โอ้โหเพราะว่าคลิปเป็นงี้นี่เอง โอ้ยกระต่ายหิวขึ้นมากับก้ารอดตาย
私はやるのですか？清ら
หลิงชารีบหิวใหม่ด่วนเลยโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้คือตายแล้วอ่ะแต่มีมีน้องข้าวอ่ะ
強調よ。
บ้าบอจัด สุดยอดอ่ะ
素晴らしいと最悪。
<laughs> ไม่คิดว่าจะได้ save ชีวิตเพราะน้องข้าวในไอดี สุดยอดจริงแบบอึ้งมากผมอึ้งมากเลย
立ちなさい。
กับการที่น้องข้าวมา save ชีวิตเราเราอึ้งมากจริงๆ โอ้โห เจ๋งว่ะ เอาละ
貧民連鎖万象。
ในเวลาเบรกหลิงชาครับผมไป
いずれ過ぎ。
นี่เบรกเรียบร้อยเบรกตัวหลักเรียบร้อยกระต่ายแรงแน่นอนนี่ เอาว่าได้ achievement ด้วย <laughs> นี่นี่เรียบร้อยโอ้ยจบจบสุดยอดสองทีมนี้จบได้ทุกคนเราได้พิสูจน์แล้วว่าทีมที่ไม่มีตัวใหม่เลยก็จบคอนเทนต์ได้นะครับถ้าคุณมี อี หก เอส ห้า ห้า แล้วก็พี่เจ้าของดีถามว่าจะเปิดตัวไหนเพิ่มดีนะเล่นเล่นอะไรดีนะกับน้องข้าวนะ ถ้าเกิดผมดูตัวละครเนี่ยคือน้องข้าวเนี่ย เขาเล่นกับผู้บุกเบิกใช่ไหมแล้วก็เล่นกับทริปบี้แล้วก็กับอะไรนะตัวฮิลเนี่ยคือมีโหลชาอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องเปิดไฮยาซินก็ได้ถ้าจะถ้าจะเล่นน้องข้าวนะ แต่ว่าดูจากอาวุธเนี่ยคือน้องข้าวถามว่าหน้าปั้นไหมก็เก็บไว้ชูชีวิตแบบเมื่อกี้ก็ได้นะเพราะว่าน้องข้าวอาวุธเนี่ย แรงไม่ใกล้เคียงกับอาวุธประจำตัวสักเท่าไหร่นะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ก็พอไหวอยู่ถ้าอยากจะเล่นก็ อาจจะเป็นน้องข้าวแล้วก็ผู้บุกเบิก แล้วก็หลัวชา แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นแบบหลวนเหมย อี หก เข้าไปก่อนอะไรเงี้ย ก็ก็พอไหวนะพอพอไปไหวและ ไอ ดี นี้ผมเห็นมีโบรเนียใช่ไหมแต่ว่าไม่มีซันเดย์เปิดตัวใดเพิ่มดีคือด้วยความที่ Star Rail patch ใหม่ๆเนี่ยเหมือนตัวที่มันออกมาอ่ะมันจะเหมือนมีตัวคู่มาอย่างเงี้ยอย่างถ้าจะเล่นน้องข้าวเนี่ยก็อาจจะไปเปิดทริปบี้ด้วยถ้าจะเล่นแบบอ่าไพนอนใน patch ใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องไปเปิดซันเดย์หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่เห็นมีโบรเนียแล้วกับมีตัว buff อื่นๆอยู่ก็อาจจะเล่นไพนอนได้นะผมคิดว่า ไอ ดี เนี่ยด้วยความที่ตัวมันโหดมากแล้วอ่ะอาจจะไม่ต้องรีบเปิดตัวไหนแต่ว่าดูว่า ตัว damage ใหม่ตัวไหนที่มันไม่ต้องใช้ตัวตัวคู่ด้วยเยอะๆแล้วมันใช้ตัวเก่าได้อะผมว่าตอบโจทย์มากแล้วก็เอออันนึงได้ข่าวว่าจะมีตัว DoT ใหม่มาด้วยนะที่เป็นตัว DoT กายภาพซึ่ง ไอ ดี เนี่ยมีกราฟก้า อี สี่ มีบัคซอน อี หก ก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันกับกับตัวนั้นนะตัวนั้นน่าสนใจมากสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นตัว DoT ใหม่หรือเป็นไพนอนอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่ถ้าเป็น คืออย่างเงี้ยน้องข้าวโผล่มาแล้วอะถ้าเปิดทิปปี้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกันก็จะได้เล่นตีน้องข้าวที่มันมันค่อนข้าง full นิดนึงนะแต่ว่าน้องถ้าไม่มีอาวุธก็ก็ไม่ได้ถึงกับแนะนำว่าต้องเปิดตัวมาอวยเพิ่มขนาดนั้นเพราะว่าเล่นเล่นตัวที่มีอยู่แล้วอาจจะแรงกว่าหรือเอาสปาร์เกิลไป buff น้องข้าวได้ไหมโอ้นี่ไงถ้าไพนอนมาจริงก็ถ้าเป็นสายดึง turn ก็เล่นคู่กับสปาร์เกิลกับโบรเนียได้น่าจะได้นะสปาร์เกิลโบรเนียหลิงชาอะไรเงี้ยก็น่าจะ sup ได้หมดแหละคิดว่านะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวที่เข้ามามันไม่ได้ดูเฉพาะทางเกินไปเนี่ยก็เปิดได้นะเปิดได้เออไฮยาซีนไม่ไม่แนะนำเท่าไหร่ถ้าถ้าดูจากลักษณะนะไฮยาซีนไซเฟอร์ไม่น่าจะช่วยอะไรเยอะเอาตัว damage หลักที่เป็น gen ใหม่มาที่สามารถเอาตัวเก่าไป sup ได้น่าจะดีที่สุดนะครับผมโอเคสำหรับลาเก่าวันนี้นี่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะแน่นอนเราต้องจบคลิปด้วย Black Swan อี หก ตัวนี้เซอร์ไพรส์สุดแล้วนะ จริงๆไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะแล้วก็เท่มากด้วยนะเป็นตัวละครที่สวยมากเลยนะกับกราฟก้าเนี่ยผมเสียดายมากที่ตี้เนี่ยมันไม่ได้เก่งกว่านี้นะเพราะว่าตัวเนี้ย คือสวยจริงๆนะ Black Swan นี่คือสวยจริงๆก็ใครที่สนใจอยากได้รีวิวดีแบบนี้เดี๋ยวคิงดีแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือ Star Rail ก็ inbox เข้ามาในเพจเรากับเพจได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากดูคอนเทนต์อีกก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันใต้คลิปนะลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
願いましょう。